โอเค สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง สินค้านะครับ ก็วันนี้มีผลิตภัณฑ์นะครับเป็น New eSpring นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ 2024 นะครับ เปิดตัวเมื่อเดือนมีนา เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการจัดจำหน่ายรอบแรกเดือนเมษาแล้วก็พฤษภานะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำนะครับของ บริษัทแอมเวย์นะครับ ว่ามีเทคโนโลยีที่อัปเดต หรือเหนือชั้นหรือว่า มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ ทำอะไรบ้าง แล้วก็เทคโนโลยีแล้วก็ข้อมูลจากวิทยาศาสตร์จะเป็นยังไงนะครับ ก็ติดตามชมได้เลยนะครับ คราวนี้ในช่วงแรกนะครับ เราก็จะมาพูดถึงความสัมพันธ์ว่าทำไมเราต้องใช้ eSpring นะครับ ด้วยปัจจุบันนี้นะครับ มลภาวะนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่ามีทั้งมลภาวะในส่วนของ PM นะครับ มลพิษต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของก๊าซเรือนกระจกนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบ RO นะครับ ก็ สามารถทำให้สูญเสียน้ำถึง 80% เลยนะครับ ซึ่งระบบนี้ก็ ถือว่าดี แต่ก็ทำให้ต้องใช้น้ำในปริมาณเยอะนะครับ หรือว่าคนที่ดื่มน้ำขวดนะครับ ตอนนี้ก็คือมีเรื่องของไมโครพลาสติกเข้ามานะครับ แล้วก็ ส่งผลต่อสุขภาพเป็นอย่างมากนะครับ คราวนี้ ยังไม่มีเครื่องกรองน้ำแบรนด์ไหนนะครับ ที่มีการฆ่าเชื้อโดยระบบ LED นะครับ ดังนั้นเป็นทว่าทำไม จึงต้อง eSpring นะครับ ถัดมานะครับ ทุกวันนี้นะครับ เราประสบเกี่ยวกับปัญหาไมโครพลาสติกค่อนข้างเยอะนะครับ ไมโครพลาสติกก็คือจะเป็นชิ้นส่วนที่มีขนาดเล็กน้อยกว่า 5 มิลลิเมตรนะครับ ที่เกิดจาก มนุษย์เราเนี่ยนะครับ แล้วก็มันส่งกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ยันมาจนถึงกระบวนการใช้ชีวิตของเรา แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพ ยันไปถึง ลูกน้อยที่จะเกิดมานะครับ ก็ส่งผล เช่นเดียวกันครับ เรียกได้ว่านะครับ ไมโครพลาสติกนะครับ ส่งผลต่อคน ที่อยู่ทั้งโลกนี้อย่างมากๆเลยนะครับ คราวนี้นะครับ ไมโครพลาสติกเนี่ยเป็นจริงๆแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆนะครับ คือมันสามารถเข้าไปอยู่ได้ทุกหนทุกแห่งด้วยขนาดที่มันเล็กใช่ไหมครับ มันจึงเข้าไปอยู่ในไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำธารอากาศนะครับ ปนเปื้อนไปในสารอาหารที่เรากินนะครับ แล้วก็มันก็สามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้อย่างง่ายดาย แล้วก็จะส่งผลต่อ DNA เราในอนาคตเลยนะครับ ถัดมานะครับ ไมโครพลาสติกนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ถือได้ว่า ก็ พบจากงานวิจัยนะครับ พบ ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค ขออนุญาตย้อนนิดนึงนะครับ เห็นได้ว่านะครับ พบเฉลี่ยประมาณ 200,000 ชิ้นนะครับ ในขวดน้ำนะครับ หรือว่าเป็นบัตรเครดิตก็ประมาณ 5 กรัมเลยทีเดียวนะครับ ถัดมานะครับ อีสปริงของเรานะครับ ยอดขายอันดับ1ของไทยแล้วก็ของโลกนะครับ คุณสมบัตินี้นะครับไม่ได้มาง่ายๆเลยนะครับ ต้องได้ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับ คราวนี้นะครับ เทคโนโลยีของ อีสปริง ของเรานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ มีในส่วนของการกรองแบคทีเรียนะครับ ที่ใช้คาร์บอนแล้วก็บวก UV นะครับ สามารถกรองไวรัสได้นะครับ แล้วก็ แรงดันน้ำเนี่ยสามารถ นักวิทยาศาสตร์นะครับ ทดลองทุกแรงดันน้ำนะครับ เครื่องกรองน้ำอีสปริงสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีการสูญเสียของน้ำกรองก็คือ เข้าเครื่องเท่าไหนนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ออกเท่านั้น ถือว่าเป็นการประหยัดน้ำมากๆนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็ยังคงแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับ แคลเซียม แมกนีเซียม ฟลูออไรด์นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นรูปลักษณ์แล้วก็ดีไซน์ที่ออกมาใหม่นะครับ มีความทันสมัยนะครับ มี การที่เข้ากับ ครัวเราได้อย่างง่ายนะครับ แล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งที่สวยเลยนะครับผม เทคโนโลยีที่ทำทันสมัยนะครับ อย่างแรกเลยคือ E3 Carbon Filter นะครับ ET นะครับ แล้วก็ในส่วนของ UVC LED Technology นะครับ เพื่อให้ได้น้ำที่สะอาดปลอดภัยรสชาติดีต่อสุขภาพนะครับ ล้ำยังไงนะครับ ET เนี่ยนักวิทยาศาสตร์นะครับ ได้ทำการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ ทำการวิจัยนะครับว่า ET เนี่ย มีส่วนประกอบทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ก็คือแผ่นกรองนอก แผ่นกรองหยาบนะครับ แผ่นกรองละเอียด นะครับ แล้วก็แผ่นกรองด้านใน มีทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ โดยที่ประสิทธิภาพนะครับกรองได้สูงสุด 170 ชนิดบวกแล้วนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นสิ่งปนเปื้อนอันตรายนะครับ เช่นพวก Microplastic ขนาดเล็กๆนี่กรองได้หมดเลยครับ ก็จะมีพวกถัดมาก็จะเป็นพวกmedical พวก ยาสารเคมีอันตรายสูงๆนะครับ ก็สามารถกรองได้นะครับ แล้วก็ความละเอียดของตัวไส้กรองคาร์บอนนะอยู่ที่ 0.2 ไมครอนนะครับ หรือว่า เล็กกว่าเส้นผม 300-500 เท่าเลยนะครับ เอาเส้นผมมา 1 เส้น แบ่งได้ 300-500 เท่าเลยครับ เมื่อสักครู่ผมพูดไปก็คือมีการไส้กรองหยาบนะครับ กรองสิ่งปนเปื้อนที่เรามองด้วยได้ด้วยตาเปล่านะครับ แล้วก็ กรองละเอียดนะครับ ก็คือ Defense Guard นะครับ ดักจับอนุภาคขนาดเล็กเช่นไมโครพลาสติกแร่ใยหินจุลินทรีย์ก่อโรคที่อยู่ในน้ำนะครับ ช่วยปรับปรุงความใสของน้ำนะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ เป็นไส้กรองกำมันอัดแท่งที่มีรูพรุนนะครับจำนวนมากนะครับ ตรงนี้นะครับ ดักจับสิ่งปนเปื้อนที่มากับน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยานะครับ ตะกั่วสารประหลอด สารอินทรีย์ สารระเหยนะครับ PFOA นะครับ PFOS นะครับ สารกำจัดศัตรูพืช แล้วก็สารกำจัดวัสดุแล้วก็อันตรายต่างๆครับ กรองได้หมดเลยนะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาพูดถึงถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับการดื่มน้ำล่ะ ดื่มน้ำขวดนะครับ ขวดน้ำพลาสติกนะใช้เวลานานถึง 450 ปีในการย่อยสลายนะครับ เชื่อว่ามันเป็นส่งผลต่อในอนาคตอย่างมากๆนะครับ คราวนี้ไส้กรอง E3 นะครับ สามารถชิ้นหนึ่งกรองได้ 5,000 ลิตรนะครับ หรือว่าใช้เนี่ยก็จะประมาณ 1 ปีนะครับ เทียบเท่ากับการดื่มน้ำขวดครึ่งลิตรนะครับจำนวน 10,000 ขวดเลยนะครับ ซึ่งการที่เราใช้ eSpring นะครับ ก็เป็นการลดขยะแก่โลกไม่ว่าจะก็ได้ในเรื่องของความรักโลกด้วยนะครับนี่ถัดมานะครับ เป็นในส่วนของเทคโนโลยี UVC LED นะครับ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์นะครับได้ทำการหาคลื่นของความร้อนนะครับ จนพบว่า UVC นะครับ เป็นคลื่นที่พอยิงไปแล้วเนี่ย มันจะทำการฆ่าเชื้อไวรัสนะครับ แล้วก็เชื้อแบคทีเรียได้ 99.99% นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับได้รับมาตรฐานก็คือ NSF นะครับ เบอร์ 55 Class B นะครับ อายุการใช้งานยาวนานถึง 10 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ย LED เนี่ยก็คุณสมบัติของมันก็คือจะไม่เหมือนกับหลอดแลมป์ที่เป็นในรุ่นเก่านะครับ หลอดแลมป์เนี่ยก็คือตัวแสงเนี่ยมันจะกระจายออกรอบทิศทาง รอบนี้เนี่ย LED นะครับจะส่องเป็นเลเซอร์ สมมติเราเคยใช้เลเซอร์เนี่ยมันก็จะยิงไปเป็นเส้นตรงนะครับ คราวนี้การดีไซน์ของตัวไส้กรองเนี่ยก็จะออกแบบให้มีการติดตั้ง LED ในทุกมุมของตัวไส้กรองให้รองรับว่าทุกมุมต้องมีการที่แสงเนี่ยต้องส่องผ่านไปถึงนะครับ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ ถัดมานะครับ NSF นะครับก็คือได้ออกใบรับรองนะครับว่าเครื่องกรองน้ำ eSpring ของเรานะเป็นรายแรกที่มีเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่มีแบรนด์ไหนนะครับ มีเทคโนโลยีตัวนี้แล้วก็ของเราเนี่ยจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ในส่วนของสมาคมคุณภาพน้ำดื่มแห่งสหรัฐอเมริกาคือ GoSeal นะครับ ก็ได้รับรองในส่วนของเครื่องกรองน้ำของเรานะครับ แล้วก็มีในส่วนของแอปพลิเคชันในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราได้รู้ได้ว่า อายุของไส้กรองเป็นยังไงนะครับ สามารถดูข้อมูลเป็นสถิติได้นะครับ รวมถึงการที่เราจะลิงก์กับลูกค้าว่า เราสามารถดู Data ได้ real time เลยสมมุติบ้านนี้กินน้ำน้อยไป เราก็สามารถ control ได้ว่า สมมุติเขาอยาก ดูแลสุขภาพเนี่ยเขาอาจจะต้องดื่มน้ำให้เยอะขึ้น ดังนั้นเราก็สามารถมี feedback ในการที่ จะใส่ใจต่อลูกค้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับ ที่จะมาตอบโจทย์ในเรื่องของยุคที่ทันสมัยแบบนี้นะครับ แล้วก็ สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้มีทั้งในส่วนของระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะครับผม ถัดมานะครับในส่วนของการเปลี่ยนไส้กรองนะครับของเราใช้คอนเซปต์ 210 นะครับ ก็คือเปลี่ยนไส้กรองภายใน 2 นาทีนะครับ แล้วก็ 1 ครั้งต่อปี แล้วก็ 0 ไม่ใช้เครื่องมือเลยนะครับ เชื่อได้ว่า นี่เป็นข้อได้เปรียบนะครับสำหรับ ตัว อีสปริง นะครับ ที่จะเหนือกว่าคู่แข่งก็คือในเรื่องของการ service ที่รวดเร็วนะครับผม ถัดมานะครับวิธีการติดตั้ง ตอนนี้เนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ แบบเดิมนะครับก็คือสามารถติดตั้งบนฝาผนัง โดยใช้อุปกรณ์ติดตั้งฝาผนัง ได้เลยนะครับ หรือว่าจะตั้งเฉยๆนะครับ เป็นหัวเบี่ยงแบบเดิมก็คือรูปทางซ้ายมือนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ต่อซิงค์ที่จะเป็นรูปตรงกลางนะครับ ซึ่งสามารถ เปิดแล้วก็ปิดในส่วนของ ระบบกรองน้ำสามารถใช้ได้อย่างสะดวกเลยนะครับผม ถัดมานะครับสัญลักษณ์บนเครื่องนะครับ ก็จะแบ่งออกในส่วนของเป็นส่วนของไส้กรองนะครับ UV นะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบ Wi-Fi Connecting นะครับ ซึ่งตัวสีเนี่ยก็จะบอกถึงสถานะก็คือน้ำเงินก็คือ full นะครับ เหลืองก็คือ low นะครับ แล้วก็แดงก็คือ replace ก็คือเปลี่ยนนะครับผม คราวนี้มาเปรียบเทียบระหว่าง อีสปริง ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ เป็นยังไงนะครับ คราวนี้ในส่วนของอันแรกเนี่ยหลอด UV นะครับ ก็ไส้กรองกับหลอด UV เนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นระบบ LED นะครับ แล้วก็ หลอด UV กับตัวไส้กรองเนี่ย แยก กันอย่างชัดเจนนะครับ โอเค คราวนี้ในส่วนของสิ่งปนเปื้อนนะครับ ก็กรองได้มากขึ้นนะครับ 170 ชนิดบวกบวกนะครับ แล้วก็ในส่วนของอายุของไส้กรองเนี่ยก็อยู่ที่ 5,000 ลิตรเหมือนเดิมนะครับ ส่วนหลอด UV ก็คือ 10 ปีนะครับ ก็คือ ในตัวใหม่เนี่ยก็คือเปลี่ยนแค่ตัวไส้กรองคาร์บอนนะครับ ถัดมาในส่วนของวิธีการเปลี่ยนไส้กรองง่ายเพียงแค่ 2 นาทีนะครับ แล้วก็มีส่วนแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการรับประกันนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น 5 ปีครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเก่านะครับที่ค่อยๆเริ่ม เลิกจำหน่ายนะครับ ก็เชื่อว่ากลางปี 67 เนี่ยก็สินค้าก็จะหมดลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของบริษัทนะครับ ก็ยังคงจัดจำหน่ายตัวไส้กรองอุลตราไวโอเลตแล้วก็คาร์บอนกัมมันอยู่นะครับ ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 10 ปีจนถึง 2577 นะครับ แล้วก็ตัวใหม่เนี่ยก็จะพบกันกลางปี ของปี 67 นะครับผม คราวนี้เนี่ยในส่วนของข้อมูลตอนนี้นะครับ เครื่องกรองน้ำอีสปริงนะครับ ก็ราคา 36,500 บาท นะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดจำหน่ายนะครับ ในส่วนของสมมติต้องการเป็นแบบแพ็กเกจนะครับ อันนี้ทางบริษัทเขาบอกว่าพร้อมแพ็กเกจ eSpring Care 3 ปีนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของช่างที่ไป service ให้กับลูกค้าเป็นช่างของพนักงานของ แอมเวย์ นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มจำหน่ายก็คือ 2 เมษายนนะครับ ถึง 31 ธันวา 67 นะครับ จากปกติราคาเครื่อง 48,000 นะครับ อันนี้คือรวมไส้กรอง แล้วก็รวมในส่วนของIn Home Service นะครับ ก็จาก 48,000 เนี่ยลดเหลือ 45,000 เลยนะครับ แล้วก็มีส่วนลด 0% กับบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็บัตรเงินสดก็มีเช่นเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันให้ทุกลูกค้าได้เลือกนะครับ หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวนะครับ ก็ ช่วงเปิดตัวเนี่ยก็จะอยู่ในช่วง 2 เมษายนถึง 23 พฤษภานะครับ เครื่อง 5,000 เครื่องแรกนะครับ ก็จะรับฟรีในส่วนของ มีแก้วนะครับ แก้วเก็บอุณหภูมิ แล้วก็ ในส่วนของ รู้สึกว่าจะมี รถเข็นด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องกรองน้ำ eSpring นะครับ รุ่นเก่านะครับ ก็ ทาง แอมเวย์ เนี่ยก็ให้ส่วนลด 5,000 นะครับ ก็สามารถ เอามาเป็นส่วนลดแล้วก็ซื้อเครื่องใหม่ได้นะครับ ก็จาก 36,000 เนี่ยก็จะเหลือ 31,000 นะครับ ถ้าเกิดเอาเครื่องเก่ามา turn นะครับ ส่วนถัดมานะครับ ถ้าเกิดเป็น Home Care นะครับ ก็ ลดไปเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา 40,500 นะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นทั้งหมด ของข้อมูล eSpring ตัวใหม่ของปีนี้นะครับ ก็เชื่อได้ว่าข้อมูลนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็เชื่อว่านะครับ เทคโนโลยีของ eSpring นะครับ จะล้ำไปอีกนะครับ แล้วก็ เราเนี่ย เป็นผู้บริโภคเนี่ยก็จะได้รับน้ำดื่มที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็แบ่งปันข้อมูลดีๆ นี้นะครับให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็ท้ายนี้ครับใครสนใจที่ อยากจะซื้อหรือว่า service นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างดี แล้วก็สอบถามพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ